ฝากติดตามช่องพาลูกสาวเที่ยวด้วยนะครับ
สวัสดีครับทุกคน พาลูกสาวเที่ยวคลิปนี้อยู่สิรินพารีสอร์ทระยอง มีสวนน้ำสนุกเลยครับที่นี่ เดี๋ยวตามลุงพลไปเลยครับผม ไป ที่นี่อยู่ในพื้นที่ของหน่วยงานราชการนะครับ
ลุงพลมาพักที่นี่เป็นเวลา 2 วันกับอีก 1 คืน เดี๋ยววันแรกจะพาไปชมบรรยากาศโรงแรม บรรยากาศห้องพักราคาเท่าไหร่อะไรยังไง เสร็จแล้วก็จะพาไปเล่นน้ำสนุกๆ แล้วไปต่อวันที่ 2 ด้วยบุฟเฟ่ต์มื้อเช้าสุดแสนอร่อย
นี่ครับ ล็อบบี้ก็จะประมาณนี้ครับทุกคน เดี๋ยวก่อนไปเล่นสวนน้ำพาไปชมห้องสวยๆกันก่อนเลยครับ ส่วนอันนี้ก็คือแผนที่ของรีสอร์ทสิรินทราระยองนะครับ รายละเอียดก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนลุงพลพักอยู่ตึกนี้นะ นี่ครับ ตึกที่ 1 ชั้น 2 เดี๋ยวไปดูกันครับผม ทางขึ้นห้องจะมีด้วยกันอยู่ 2 ทางนะครับ ขึ้นลิฟต์ก็ได้ครับ หรือว่าจะขึ้นบันไดตรงนี้ก็ได้ครับทุกคน แต่รอบนี้ขึ้นลิฟต์ก่อนดีกว่ากดชั้น 2 เลยลูก เฮ้ย ตอนนี้ลิฟต์กำลังขึ้นแล้ว ตื่นเต้นไหมลูก ไปเดี๋ยวไปดู เดี๋ยวไปดูห้องกันก่อนนะ ลิฟต์เปิดแล้วครับ นี่ครับไปเดี๋ยวขาขึ้นเราขึ้นลิฟต์นะ เดี๋ยวขาลงเราลงบันไดนะครับ บันไดก็ซ้ายมือนี่เลยทุกคน นี่คือบรรยากาศเดินไปห้องเรานะครับ ทุกคนครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าห้องแล้วครับ เราอยู่ห้องชั้น 2 นะครับ R205 ครับ นี่ครับผม ห้องเป็นคีย์การ์ดนะครับ แตะได้เลยครับ ให้ดังปิ๊ดน้องเฟรมตามคุณแม่เข้าไปเลยนะครับ ไปชมบรรยากาศห้อง Deluxe Seaview กันครับ และนี่คือบรรยากาศของห้องนะครับ อ้าวนี่ครับเว้ยโอเคครับ เดี๋ยวดูขวามือก่อนเลยครับ เข้ามาขวามือนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าก่อนเลยครับปิดประตูได้เลยแม่ เดี๋ยวแมงวันเข้า ตู้เสื้อผ้านี้จะเป็นบานเปิดออโต้นะทุกคน เปิดมาไฟก็จะติดเลยไหนน้องเฟรมขึ้นไปยืนสิ ตู้ใหญ่มาก ดูสิครับ โอ้โหเบ้อเร่อเลย โอเคอ่ะ ถัดมาจากตู้ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะ ครับผม ห้องน้ำก็จะแยกเปียกแยกแห้งอย่างชัดเจนนะครับ นี่ครับผม อ่ะเปิดประตูสิลูก อันนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำนะครับ นี่ครับ
กว้างมาก
ใช่กว้างมาก โอเคเลย ออกมาจากห้องน้ำอันนี้อะไรครับ น้องเฟรม ใช่ ตู้เย็นมีอะไรบ้าง
มีน้ำอยู่กี่ขวด
มีน้ำ2 ขวดไปต่อเลยไปเดี๋ยวตามน้องเฟรมไปเลยทุกคน นี่ครับ เตียงนอน เตียงนอนเป็นเตียงคู่นะ เนี่ยครับผม
อีกมุมหนึ่งครับสำหรับห้องนี้ Deluxe Seaview สวยดีนะครับ โอเคเลย
เป็นไงชอบห้องไหมน้องเฟรม ใหญ่ไหม นอนสบายเลยนะแบบเนี้ย โอเคไปเดี๋ยวไปดูระเบียงกันต่อครับไป ใช่ไปดูระเบียง ไปนี่ครับ เมื่อออกมาจากห้องแล้วนะครับด้านหน้านี้เราก็จะมองเห็น ทะเลนู่นทะเลนี้เป็นหาดพรานนะทุกคนระยองครับ ถัดไปขวามือนะครับจากมุมตะกี้นี้ทุกคนพาไปชมแต่ตอนแรก เนี่ยแหละครับผมคือสวนน้ำนะโอเคครับเดี๋ยวลุงพลแจ้งรายละเอียดห้องให้ทราบนะครับห้องที่พวกเราอยู่จะเป็นห้อง Deluxe Seaview ห้อง 2,000 บาทต่อคืนแล้วก็อาหารเช้าเป็นยังไงแม่
อาหารเช้าบุฟเฟ่ต์สำหรับ2ท่านนะคะ ส่วนเด็กเนี่ย1-4 ปีเนี่ยไม่คิดค่าบริการ ส่วน5-11เนี่ยหัวละ150 บาท 12 ปีขึ้นไปหัวละ200ค่ะ
ใช่ครับผม ชิงเปลี่ยนชุดเล่นน้ำเรียบร้อยแล้วครับลุย เย้ เดี๋ยวขาลงรอบนี้เราลงบันไดกันบ้างนะครับนี่ครับลงบันไดก็ไปล็อบบี้แล้วก็ไปสระน้ำได้นะครับ ครับเราอยู่ชั้น2ครับเดินลงบันไดมานิดเดียวก็ถึงชั้น1แล้วครับ ไปสระน้ำเลยน้องเฟรมไหนเจอยัง
โอ้พ่อสระน้ำ
ไหนไปสิ นี่ครับสระน้ำ
สระน้ำถือเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยนะครับทุกคน โดยจะแบ่งออกเป็น 3 โซน โซนที่ 1สระผู้ใหญ่ สระนี้ความลึก 90 เซน และยังมีสระเด็กลึก 30 เซนให้เล่นด้วย โซนที่ 2 สวนน้ำลึก 60 เซน โซนนี้มีกิจกรรมสนุกๆให้เด็กๆได้เล่นมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสไลเดอร์ วิ่งทรงตัว หรือจะมายืนรอให้น้ำตกใสก็สนุกไม่แพ้กัน เดินเลยมาอีกนิดนึงมาต่อโซน 3 กันครับ โซนนี้จะมีสไลเดอร์ที่สูงที่สุดไว้บริการให้พวกเราได้เล่นสนุก จากที่ลุงพลลองเล่นสไลเดอร์ตัวนี้ตามในคลิปเลยครับ สนุกมากๆครับทุกคนเนี่ยครับผม สุดยอดไปเลยครับสระนี้ลึก1เมตร20 เซนนะครับ
เรามาเล่นสระน้ำที่1ก่อนนะครับลุยเลย โอ้โห เป็นไงสนุกไหมลูก
สนุกมาก
โอเค สระที่1เนี่ยครับความลึก90 เซนนะทุกคนเนี่ยครับน้องเฟรมสูง120 เซนเล่นได้ครับ
ส่วนสระกลมตรงนี้50 เซนค่ะ
โอเคความลึกใช่ไหมลูก
ใช่
เด็กๆเล่นสบายเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวมาสระด้านซ้ายอีกสระหนึ่งลูกสระนี้จะเป็นน้ำรินนะทุกคนความลึกเท่าไหร่เด็กเล่นได้ไหมเดี๋ยวให้น้องเฟรม ลอง รีวิวให้ดูนะครับ สระนี้จะลึกประมาณ30 เซนครับทุกคนนี่อยู่ระดับเข่าน้องเฟรมเองอ๋อตรงนี้น้ำจะเย็นหน่อยใช่ไหมลูก
เดี๋ยวตามพวกเรามาเล่นน้ำโซน 2 สวนน้ำกันต่อเลยครับทุกคน
ทุกคนครับตอนนี้แม่น้อยก็ลงมาอยู่สระกลางแล้วครับสระนี้เป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยนะครับไปครับเดี๋ยวไปดูพวกเราตะลุยด่านสนุกสนุกกันครับทุกคนลุยเลยเดี๋ยวดูน้องเฟรมเดินเลยลูก ได้ไหมได้ไหมโอ้โหผ่านแล้วครับ ตอนนี้แม่น้อยกับน้องเฟรมอยู่ด่านที่2แล้วทุกคนมาดูกันว่าใครจะตกก่อนกันครับ นะครับมันจะวนไปนะครับวนไป ตอนนี้แม่น้อยมาอยู่ด่านกระโดดแล้วนะครับมาดูกันว่าใครจะตกกันครับเริ่มเลยครับ1 2 3 หัวทิ่ม น้ำกระจายทุกคนโอ้โห รอบนี้แม่น้อยวิ่งอีกรอบครับ โอ้โห สุดยอดตีมือพ่อหน่อย โอ้โห แม่น้อยอย่างล้ำครับทุกคนโอ้โหเก่งมากเก่งมากรอบนี้แต่รอบที่แล้วน้ำกระจาย
ไม่ไหว เริ่มเลย เฮ้ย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 
มันลื่นเหมือนกันนี่หว่า
ใช่ หนูวิ่งไหมไม่ทำไมอ่ะสนุกนะ
น้องเฟรมไม่วิ่งเหรอ สนุกนะทำไมอะลูกฮะ
ขาสั้น
ทุกคนครับด่านต่อไปนี้ก็สนุกนะครับเนี่ยครับ เดี๋ยววิ่งไปไอ้ตัวกลมๆเนี่ยครับ ลุงพลไปก่อนเลยครับรอบนี้
ตามน้ำ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ได้อ่ะ
นี่ครับ ลงเลย
ผ่านด่านแล้ว
ตอนนี้ลุงพลผ่านด่านมาแล้วนะครับกำลังนั่งรอแม่น้อยกับน้องเฟรมตามมาอยู่ครับทุกคน
เดี๋ยวมาดูน้องเฟรมครับจะรอดไหม ลุยเลยลูกมา1 2 3มา หนึ่งแล้วหนึ่งแล้ว ว้าวเป็นไงทุกคนครับรอบนี้ตามแม่น้อยแล้วครับลุยเลยแม่น้อย ไม่รอดอีกหนึ่ง มันยากเหมือนกันครับด่านนี้ไม่ใช่ง่ายๆนะที่จะวิ่งไม่ให้มันพลิกแล้วก็ตกน้ำครับทุกคน ซ้ำตอนนี้ผ่านด่านมาแล้วครับ โอ้โห ลงมาเลยโอ้โห โอเค โอ้ที่นี่สนุกมากครับทุกคนอย่างมันน่ะ <laughs> เหลือด่านหนึ่งก็ครบรอบแล้วครับทุกคน ด่านนี้ไปไงเนี่ย โอ้ไป นี่ครับ ลุยตกแน่นอน ว้า แม่ก็ตกครับ ไปต่อไปแล้วน้องเฟรม โอเค เดี๋ยวมาดูน้องเฟรมต่อนะทุกคนว่าจะโดดได้ไหม <laughs> โอ้โหได้ไหมลูกได้ไหม โอเคไม่เป็นไรไปด่านต่อไปเลย
มา
โอ้ยรอพ่อด้วย
ไปแล้ว จมอยู่กันตรงนั้นแหละ
สรุปไม่ผ่านครับ
อด ไม่มีใครผ่านเลย
โอเคครับจุดนี้ก็ครบรอบแล้วนะครับเดี๋ยวไปจุดอื่นต่อครับยังเหลืออีก2จุดครับสนุกไม่แพ้กันครับไปเลยครับทุกคนครับตอนนี้แม่น้อยกับน้องเฟรมก็ไปอยู่บนแทมโบลีนตรงกลางของด่านผจญภัยแล้วครับโอ้โหกระโดดกันสนุกเลยครับ กระโดดเลยลูกอ้าว ตอนนี้น้องเฟรมกับแม่น้อยกำลังขึ้นยานอวกาศนะครับไปเลยลุย จะตกไหม ทั้งคู่จะตกไหมครับ การขึ้นยานอวกาศครั้งนี้ โอ้สูงสูง <laughs> โอ้สูงสูง โอ้ยโอ้ย ทุกคนครับตอนนี้เราก็มาอยู่จุดที่2แล้วนะครับ พร้อมลุยเลย จุดนี้จะเป็นโซนสไลเดอร์นะครับ มีสไลเดอร์หลายไซส์ให้เด็กๆได้เล่นสนุกครับ ลุยเลยครับผมสไลเดอร์อันแรกคือสไลเดอร์ชมพูเหลืองครับ ลงเลยน้องเฟรม วู้ฮู้สุดยอดตอนนี้เป็นสีชมพูครับตัวนี้ ลงมาแล้วครับน้องเฟรม <laughs> น้องเฟรมลื่นลงมาอีกแล้ว ตอนนี้แม่น้อยก็ลงมาแล้วครับ โอ้โห สุดยอด พอพลลงมาครับว้าว ว้าว ว้าว โอ้ยิงยิงยิง นี่ครับยิง เดี๋ยวรอบนี้แม่น้อยลงสไลเดอร์อันเกียวนี่ครับแดงเขียวน้องเฟรมลงมาแล้วครับโอ้โหจับมือพ่อ โอเคแม่น้อยปลอดภัยแล้วลงมาเลย แม่น้อยกำลังลงมาครับทุกคน หนึ่งสองแม่น้อยลงมาแล้วว้าว เป็นไงบ้างแม่
สนุก
สนุกไหมน้องเฟรมสนุกไหม โอเคไปต่อกันไปต่อกันครับเล่นได้ทั้งวันครับที่นี่ เดี๋ยวรอบนี้แม่น้อยกับน้องเฟรมลงคู่ครับน้องๆลงมาเลยหนึ่งสองสามโอ้โห สนุกมากนะแม่ตรงเนี้ย สุดยอด
สุดยอด
ชอบไหมลูก โอเคค่ะลงมาเลยลูกปลอดภัยแล้ว ว้า <laughs> แรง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 อ้าว เป็นไง
เร็วมาก
ใช่เร็วมากโซนที่3ลุย โอ้โห โซนนี้จะเป็นโซนเห็ดกับปลาโลมานะครับแล้วก็จะเป็นสไลเดอร์ของเด็กน้อยครับไปครับเดี๋ยวลุงพลพาไปชมกันโอ้โห พาลอดปลาโลมาไปก่อนเลยนี่ครับ พาลอดปลาโลมาไปเลย โอ้ยนี่ครับ สนุกกันใหญ่เลยครับ ตอนนี้มีเด็กกินแรงคุณแม่แล้วนะครับ เด็กคนนี้แล้วครับกินแรงคุณแม่ครับโอ้โหเป็นไง
เหนื่อยเลย
สนุกไหมอุ้ยน้องเฟรมพ่อเจออุโมงค์น้ำเราไปตะลุยอุโมงค์น้ำกันดีกว่าไป ส่วนครับตอนนี้เรา3คนกำลัง ลุยอุโมงค์น้ำนะครับ ลุยไปเลยลูก โอ้โห บ่มบ่ม โอ้อุโมงค์น้ำ ว้าวส่วนครับพอลอดอุโมงค์น้ำมาได้นะครับขวามือตอนนี้แม่น้อยกับน้องเฟรมอยู่ที่สไลเดอร์แล้วครับลงมาเลย โอ้โห เป็นไงบ้างครับ ให้ขอสัมภาษณ์หน่อยครับสไลเดอร์ทีนี้สนุกไหมครับ
สนุก
โอเค <laughs> ถัดมาจากสไลเดอร์ขวามือครับ มาซ้ายมือแล้วครับ ลุยเลยหนึ่งสองโอ้โหอันนี้มันเสดิร์ด <laughs> อันนี้ก้นเสดิร์ดลูกเป็นไงน้องเฟรมขอสัมภาษณ์หน่อยสิสนุกไหม
สนุกมากเลยนะ
รอบนี้น้องเฟรมลงกับพ่อพลบ้างนะครับหนึ่งสอง ว้าว อันนี้ก้นมันกระแทก แต่สนุกดีนะ เราเจอแมวน้ำเดี๋ยวเราไปขี่แมวน้ำกันดีกว่า ขี่แมวน้ำตัวสีม่วงนะครับ สีประจำวันเกิดน้องเฟรมเป็นไงแมวน้ำดื้อไหมลูก เออส่วนแม่น้อย วะเอ๋ ขี่แมวน้ำสีเขียว
มาต่อโซน 3สระน้ำสไลเดอร์ใหญ่กันครับทุกคนรับรองสนุกไม่แพ้กันครับ
แม่บ๊ายบายหน่อยโอเค โอเค โอเค โอ้โห โอเคเลยโอเค สนุกไหมครับ
สนุก
โอเค ทุกคนน้ำเย็นมาก แล้วก็สไลเดอร์สนุกด้วยครับที่นี่ สุดยอดเลย เดี๋ยวรอแม่น้อยลงมาครับแม่น้อยลงมาแล้วครับ โอ้โห แม่น้อยมาน้ำกระจาย
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสวนน้ำสิรินพารีสอร์ทระยองทั้ง 3 โซนสำหรับลุงพลแม่น้อยและน้องเฟรมชอบมากครับ
ตอนนี้ก็ เดี๋ยวจะขึ้นห้องเปลี่ยนชุดไปกินข้าวเย็นกันนะครับ น้องเฟรมก็ เล่นจนหมดแรงเลยทุกคน กินแรงพ่ออีกแล้ว สุดยอด ทุกคนครับและนี่คือบรรยากาศสิรินทราตอน 6:50 น.นะครับ ก็เริ่มมืดแล้วครับ ไม่มีคนลงมาเล่นน้ำแล้วนะครับ พอดีฝนตกด้วยนะครับผมฟ้าครึ้มเลยครับ น้องเฟรมอร่อยไหมครับ
อร่อย
โอเค มีเมนูอะไรบ้างเนี่ย
ไก่ฮานอยทอด ผัดผักรวม ต้มยำน้ำข้นกุ้ง เป็นไฟ น้องเป้
โอเค ทานมื้อค่ำกันครับทุกคน บรรยากาศดีมากครับ
ลองดูมันไม่เผ็ด
อ๋อ กินใหญ่เลยลูก อร่อยไหมครับ อ้ำ อ๋อ very good yummy ไหม
เป็นยังไงกันบ้างครับบรรยากาศมื้อค่ำของพวกเราในค่ำคืนนี้บรรยากาศโอเคเลยนะครับ ลุงพลแม่น้อยและน้องเฟรมชอบมากครับส่วนราคาอาหารก็มาตรฐานโรงแรมทั่วไปครับอร่อยทุกเมนูครับที่สำคัญเจ้าหน้าที่ทุกท่านบริการดีน่ารักทุกคนครับ
ทุกคนครับตอนนี้ลุงพลแม่น้อยและน้องเฟรมก็ขึ้นมาเตรียมตัวนอนแล้วนะครับกินข้าวกันอิ่มแล้วครับเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับว่ามื้อเช้าที่นี่จะเป็นยังไงบ้างน่ากินน่าอร่อยไหมฝันดีครับ
ฝันดีจ้า บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บสิ
ได้เวลามื้อเช้าแล้วครับทุกคนมีเมนูน่ากินหลากหลายเมนูเลยครับเดี๋ยวลุงพลพาทุกคนไปชมพร้อมๆกันครับขวามือนี้จะเป็นเคาน์เตอร์น้ำนะครับหลากหลายเมนูสั่งได้ครับชานมเย็นอร่อยดีครับ จุดนี้ก็จะเป็นบรรยากาศทางเข้าด้านหน้านะครับมื้อเช้าที่นี่เริ่ม 7 โมงถึง 11 โมงนะครับ ลุงพลลงมาตอน 7 โมงนะครับคนยังไม่เยอะเท่าไหร่ มุมด้านในอีกมุมหนึ่งครับก็จะมีพี่เจ้าหน้าที่คอยให้บริการเราครับ อีกมุมหนึ่งครับมุมนี้ก็จะเป็นฝั่งวิวทะเลนะครับแม่น้อยกับน้องเฟรมก็เข้ามาตักอาหารด้านในแล้วครับ มีสลัดครับ ตามด้วยผลไม้ครับ ขนมเค้กก็มีครับน่าทานมากครับขนมปังทาเนยถัดไปก็จะเป็นกาแฟร้อนครับ เครื่องดื่มเย็นก็จะมีน้ำส้มน้ำเปล่า จุดนี้ลุงพลพามาชมกับข้าวบ้างครับ ก็ประมาณนี้เลยครับ ถัดมาก็จะเป็นแฮมส่วนตอนนี้น้องเฟรมก็กำลัง ตักไส้กรอกอยู่นะครับ ก็ชมกันไปเรื่อยๆครับยังมีอีกหลายเมนูครับทุกคน น่าทานน่าอร่อยทุกอย่างเลยครับ ลำดับต่อไปลุงพลพาไปชมอาหารด้านนอกกันต่อนะครับยังมีอร่อยอร่อยอีกหลากหลายเมนูเลยครับ จุดแรกเลยครับขนมปังปิ้งทาเนยครับอร่อยมากครับลุงพลแนะนำเลยครับ ถัดมาก็จะเป็นปาท่องโก๋ทอดกันร้อนๆเลยครับกรอบนอกนุ่มในอันนี้ลุงพลก็ชอบมากครับไข่ดาวก็มีนะครับชอบแบบไข่แดงสุกหรือไข่แดงเยิ้มๆสั่งได้ครับก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใสก็มีข้าวหมูแดงก็มาครับส่วนขวามือถัดมานี่คือจุดนั่งทานข้าววิวทะเลครับ บรรยากาศโอเคเลยครับตรงนี้
และนี่ก็คือบรรยากาศมื้อเช้าของพวกเราครับ ตอนนี้พวกเราก็กินข้าวอิ่มแล้วครับไปชมวิวทะเลกันดีกว่าทุกคนไป ใครถึงก่อนชนะโอ้โห ที่นี่ติดชายหาดด้วยครับเดี๋ยวลุงพลพาไปชมครับผม ทะเลพานะครับเดี๋ยวเดินไปสุดถนนนี่ก็ถึงแล้วครับทุกคน เดี๋ยวตามน้องเฟรมไปทะเลเลยครับ บรรยากาศตรงนี้สวยนะลูก ทุกคนครับก่อนไปถึงชายทะเลจะมีสนามเด็กเล่นนะครับจะมีเครื่องเล่นอยู่ประมาณนี้ครับ มีเทมเบอรีน มีสไลเดอร์ มีชิงช้า แล้วก็มีที่ฝึกทักษะการปีนครับผมส่วนตอนนี้น้องเฟรมก็กระโดดแทมเบอรีนกำลังสนุกเลยน้องเฟรมบ๊ายบายหน่อยสิลูก โอเค โอ้โห ระหว่างที่รอน้องเฟรมเล่นสนามเด็กเล่นนะครับเดี๋ยวลุงพลพาไปชมทะเลครับ ไป เดี๋ยวตามแม่น้อยไปเลย ทะเลที่สิรินพา ชื่อว่าทะเลหาดพานะทุกคนเนี่ยครับ หาดพาระยอง ช่วงนี้คลื่นจะแรงหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงมรสุมครับทุกคน ทุกคนครับเดินมาสักพักหนึ่งแม่น้อยเจอซากปลาปักเป้าครับ ตัวใหญ่เลย ตายแล้วด้วยน้ำทะเลมาแล้วว้ายหนีเร็วหนีเร็ว เสียดายนะครับที่ไม่ได้เล่นน้ำทะเลชายหาดสวยเลยครับ แต่คลื่นมันแรงไปหน่อยครับ ไม่ได้แรงไปหน่อยแรงไปเยอะเลยครับ อันตรายก็เลยไม่ได้มาเล่นน้ำทะเลที่หาดพาระยองนี้นะครับ นี่ครับตรงชายหาดพาหน้าโรงแรมสิรินพามีชิงช้าด้วยนะทุกคนเนี่ยครับแม่น้อยก็เล่นสนุกเลยลมแรงนะแม่ <laughs> ถูก
เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสิรินพาระยองรีสอร์ทที่ลุงพลพาลูกสาวมาเที่ยวคลิปนี้สวยถูกใจไหมครับ อย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับฝากกดถูกใจกดติดตามช่องพาลูกสาวเที่ยวด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย